สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้ง ห้องเรียนออนไลน์ by ครูนัทนะคะ รายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ นักเรียนยังคงต้องเรียนรู้ผ่านหน้าจอนะคะ ด้วยการเรียนออนไลน์นะคะ นั่นก็คือ learning from home นะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ อยู่ที่บ้านกันนะอ่านะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่บ้าน เราก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูนะคะ ไม่อยากให้นักเรียนนั้นหยุดที่จะเรียนรู้คุณครู จึงได้จัดทำบทเรียนออนไลน์มาฝากเด็กๆกันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ พูดถึงเรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนาและพุทธประวัติ ในบทที่หนึ่งนี้นะคะ มีสองหัวข้อหลักๆที่เราจะต้องเรียนรู้นั่นก็คือ ความสำคัญของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมและพุทธประวัติค่ะ ในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนในหัวข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะ นั่นก็คือความสำคัญของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย ซึ่งจะประกอบไปด้วยสองหัวข้อย่อยนั่นก็คือ ความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตประจำวันและพระพุทธศาสนาที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมค่ะ นักเรียนคงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ความสำคัญทางพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานทางวัฒนธรรมไทยนั้นมีอะไรกันบ้าง เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
ศาสนาในประเทศไทยนั้นมีหลายศาสนานะครับ เพราะประเทศของเรานั้นไม่มีการบังคับว่าจะต้องนับถือศาสนาอะไร หรือให้อิสระในการนับถือศาสนานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม หรือศาสนาอื่นๆ ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แต่ทำไมเราถึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้หรอครับ เรามาดูคำตอบกันครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างกันด้วยศาสนาที่เรานับถือ แต่ทุกๆศาสนานั้นย่อมสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีความเมตตา มีความรักต่อผู้อื่น และมีความสามัคคีกัน น้องๆครับ เนื่องจากพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ นับว่าเป็นรากฐานที่สำคัญของวัฒนธรรมไทยเลยแหละครับ วิถีชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่นั้นก็เกี่ยวข้องกับศาสนา ซึ่งสามารถสังเกตง่ายๆจากการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เราลองไปดูตัวอย่างกับเรื่องราวต่อไปนี้กันนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดยาวของครอบครัวเพลิน พ่อกับแม่จึงพาเพลินไปเยี่ยมคุณลุงที่ต่างจังหวัด เก็บของกันเสร็จหรือยังจ๊ะ แม่กับลูก
เสร็จแล้วจ้ะพ่อ
ถ้างั้นเราออกเดินทางกันเลย มากันถึงแล้วเหรอ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะคุณลุง
โอ้โห หลานเพลินโตขึ้นเยอะแล้วนะเนี่ย แถมไหว้สวยซะด้วย ใครสอนมาเนี่ย น่ารักมากลูก เพลินรักษาสิ่งอย่างนี้ติดตัวไว้นะลูก
ทำไมต้องรักษาล่ะคะ
ก็เด็กสมัยนี้หลายคนลืมการไหว้การทักทายแบบที่เป็นวัฒนธรรมไทยกันไปเยอะ ลุงเห็นแล้วก็เสียดาย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงพาไปวัด หลานพลอยจะได้เห็นว่าคนที่นั่นเขายังรักษาวัฒนธรรมไว้ขนาดไหน อ้าว เลยคุยซะเพลินเลย มาเหนื่อยๆกันขนาดนี้ขึ้นมากินน้ำกินท่ากันก่อน น่าปลื้มใจมากเลยนะครับ ที่มีเด็กสนใจและปฏิบัติตามวัฒนธรรมอย่างเช่นน้องเพลิน น้องๆครับ วัฒนธรรมของไทยส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆจากเรื่องราวในชีวิตประจำวัน อย่างเรื่องของกิริยามารยาท เช่น รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้ใหญ่ หรือไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเคารพ เช่น การไหว้ การสวดมนต์ การกราบ หรือการเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆ เช่น การทำบุญตักบาตร การเวียนเทียน วัฒนธรรมเหล่านี้ทั้งหมดนี้ถือเป็นรากฐานมาจากเรื่องพระพุทธศาสนานะครับ
ไม่เพียงแต่กิริยามารยาทด้านอุปนิสัยพระพุทธศาสนาก็มีส่วนนะคะ เพราะชาวพุทธส่วนใหญ่รู้จักปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม มีจิตใจเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้กระทั่งการต้อนรับแขกผู้มาเยือนเป็นอย่างดี อย่างเช่นในเรื่องราวเมื่อสักครู่ที่คุณลุงต้อนรับครอบครัวของน้องเพลินเป็นอย่างดี สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นรากฐานที่มาจากพระพุทธศาสนาค่ะ
เรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีเรื่องราวเพิ่มเติมอีก ไปดูกันเลยครับ เรามาติดตามเรื่องราวของพัดกันนะครับ ว่าครอบครัวของพัดสัมพันธ์กันอย่างไรกับพระพุทธศาสนา
พัด เป็นอะไรไปลูก แม่เห็นนั่งทำหน้างงๆอยู่นานแล้ว
เรื่องการบ้านครับคุณแม่ พอดีคุณครูให้การบ้านมา แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจเลยครับ
ครูสั่งว่าอย่างไร ไหนลองบอกการบ้านที่ครูสั่งให้แม่ฟังหน่อยสิจ๊ะ
ก็คุณครูบอกให้ยกตัวอย่างมารยาทไทยที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนานะครับ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ
มารยาทไทยที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนามีเยอะแยะเลยลูก อย่างเช่น การพูดก็ถือว่ามารยาทไทยที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนานะลูก
แล้วมันสัมพันธ์กันยังไงล่ะครับ
ก็อย่างเช่น มารยาทสอนให้เราพูดจาไพเราะ แล้วก็ไม่พูดโกหก ซึ่งก็ตรงกับหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาไงลูก
จริงด้วยครับ ทำไมผมนึกไม่ออกนะ ถ้าอย่างนั้นผมขอตอบแบบที่คุณแม่บอกได้ไหมครับ
ได้สิลูก
ที่แม่พัดสอนอย่างนั้นถือว่าถูกต้องเลยแหละครับ พระพุทธศาสนาเปรียบเสมือนรากฐานของวัฒนธรรมไทย และพระพุทธศาสนายังมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก เช่น ทำให้คนไทยมีมารยาทที่ดี
พระพุทธศาสนานั้นมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเราหลายด้านเลยนะคะ อย่างเช่นด้านมารยาทไทย คำว่ามารยาทไทยหมายถึงกิริยาท่าทาง วาจาที่สุภาพเรียบร้อย แบ่งเป็นมารยาททางกาย และมารยาททางวาจา มารยาททางกาย เช่นการไหว้ การกราบ การยืน การนั่ง ควรนั่งด้วยความสำรวม การกิน กินด้วยความเรียบร้อย ไม่มูมมาม กินอย่างสำรวม การแต่งกาย ควรแต่งกายให้สะอาดสะอ้าน เรียบร้อย ถูกกาลเทศะ ส่วนมารยาททางวาจา เช่นพูดสุภาพไพเราะ พูดแต่ความจริง และละเว้นจากการพูดโกหกนินทา มารยาทต่างๆเหล่านี้ล้วนมีรากฐานมาจากหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันในด้านอื่น กับเรื่องราวต่อไปนี้กันเลยค่ะ
เรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีอีกเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราว ส่วนจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ ที่ห้องเรียนระหว่างเรียนวิชาพระพุทธศาสนา น้องพลอยสงสัยเรื่องที่เรียนเลยถามคุณครูการดา
คุณครูคะ เมื่อวานหนูเปิดหนังสือดูเรื่องศาสนาที่เราจะเรียนในวันนี้ หนูเห็นภาษาแล้วงงมากเลยค่ะ
พลอยไม่เข้าใจตรงไหนคะ
ก็ตรงตัวหนังสือจะมีตัวกลมๆจุดๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครูเข้าใจแล้วค่ะ ภาษาที่พลอยพูดถึงเขาเรียกว่าภาษาบาลีค่ะ นิยมใช้มากในเรื่องของสุภาษิตคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนาค่ะ
ค่ะคุณครู
จริงอย่างที่ครูการดาบอกเลยค่ะน้องๆ ภาษาไทยที่เราใช้ในปัจจุบันนั้น ส่วนใหญ่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต ซึ่งมาจากพระพุทธศาสนาค่ะ อย่างเช่นชื่อคนหรือชื่อสถานที่ก็มักจะมีภาษาบาลีและสันสกฤตสอดแทรกอยู่ด้วยค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างชื่อที่เป็นภาษาบาลีกันนะคะ เช่น วิชัย สมพร วัชระ วิเชียร เป็นต้น เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าศาสนานั้นมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข นอกจากนั้น ศาสนายังเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย เช่น ประเพณีทำบุญตักบาตร ประเพณีไหว้ครูเป็นต้น เพราะฉะนั้น ศาสนิกชนที่ดีก็อย่าลืมตั้งใจปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือนะคะ สำหรับตอนนี้ได้เวลาไปร่วมสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิดกันแล้วค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ
ศาสนาใดสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ทุกศาสนา
ภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาใด ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต
ประเพณีใดของไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา การทำบุญตักบาตร ข้อใดได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา การกราบไหว้
เอาละค่ะน้องๆ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ดูสิคะว่าทำถูกกันกี่ข้อ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องคือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ
ศาสนาใดสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี คำตอบก็คือทุกศาสนาจะมีหลักธรรมคำสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาใด คำตอบคือภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต ประเพณีใดของไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ได้แก่การทำบุญตักบาตร ข้อใดได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา คำตอบก็คือการกราบไหว้เป็นการได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาครับ
ช่วงทบทวนกวนความรู้ มาถึงช่วงทบทวนกวนความรู้ก่อนที่เราจะไปทำใบงานนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ดูวิดีโอจบแล้ว พอจะตอบคุณครูได้ไหมคะว่า เพราะเหตุใดเราจึงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาต่างๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เพราะศาสนานั้นมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของศาสนิกชน และเป็นรากฐานสำคัญที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆ ที่สืบทอดต่อกันมานั่นเองค่ะ เราสามารถสังเกตได้จากการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เช่น การตื่นมาตักบาตรในตอนเช้า การไหว้คุณพ่อคุณแม่ก่อนมาโรงเรียน การทักทายเพื่อนๆ ด้วยถ้อยคำที่ไพเราะไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด หรือโกหก มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่อยากได้ของผู้อื่นที่ไม่ใช่ของตนเองการดูแลพ่อแม่ยามเจ็บป่วย การช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆที่พอจะทำได้ การไปทำบุญที่วัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การสวดมนต์ไหว้พระ เห็นไหมคะว่าตั้งแต่เราตื่นมาจนเข้านอน ชีวิตประจำวันของเราล้วนมีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนา ทุกๆศาสนาต่างก็สอนให้ทุกคนนั้นเป็นคนดี ถ้อยทีถ้อยอาศัยและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นอกจากพระพุทธศาสนาจะมีความสัมพันธ์ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราแล้ว พระพุทธศาสนายังมีอิทธิพล ที่ทำให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมอีกด้วยนะคะเด็กๆ อย่างเช่น การสร้างวัด โบสถ์ เจดีย์ พระพุทธรูป ภาพจิตรกรรมฝาผนัง วรรณกรรมต่างๆ เช่น วรรณกรรมเรื่องอิเหนา รามเกียรติ์ ขุนช้างขุนแผน สังทอง นะคะ สิ่งเหล่านี้ ล้วนเกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระพุทธศาสนา ส่วนอิทธิพลของศาสนาอื่นๆที่มี บทบาทนะคะ หรือมีอิทธิพลต่อคนไทยก็อย่างเช่น การร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาล เอ่อ Merry Christmas นะคะ ของศาสนาคริสต์ การนับถือเทพเจ้าของศาสนาฮินดู แม้ว่าเราจะนับถือศาสนาที่แตกต่างกัน แต่เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างได้อย่างมีความสุข และเกิดความสงบสุขได้นั่นเองค่ะ ถ้าเราทุกคนนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน คุณครูก็เชื่อว่าชีวิตของเรานั้นก็จะเกิดศีลสมาธิและปัญญานะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ มาถึงช่วงของการทำใบงาน ให้นักเรียนหยิบใบงานที่คุณครูได้แจกไปให้ ตามภาพที่คุณครูได้ขึ้นหน้าจอไว้นี่นะคะ เมื่อนักเรียนหยิบใบงานมาแล้ว ก่อนที่นักเรียนจะทำใบงาน อย่างแรกที่นักเรียนควรจะทำคือ เขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ และชั้นให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้น อ่านคำสั่งให้ชัดเจน เมื่อนักเรียนอ่านคำสั่งเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนลงมือ ทำใบงาน เมื่อทำเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามและเก็บเข้าแฟ้มให้เรียบร้อย และนำใบงานที่นักเรียนทำในวันนี้มาส่งในชั่วโมงเรียน สำหรับวันนี้คุณครูต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ See you again next time. Bye bye.